ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official
มาแล้วแกให้นะ
ครับ นำเสนอเหตุการณ์บรรยากาศหลังเวทีครับ เฮ็ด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 ปาดสาวน้อยสวยจังเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่ขนมเด้
<laughs> สาวน้อยสวยจังเลย
งูกับว่าหอยเสือก
<laughs> ไปอาบน้ำไหนมา ฮะ เอาเต้นหน่อยเต้นให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยลำแพนเร็ว ลำแพนเต้นให้ดูหน่อยเร็วฮึบฮึบเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลำแพนเต้นให้ดูหน่อย
มันไม่ใช่ขนมมันไม่ใช่ขนม
<laughs> กินอย่างเดียว โอ้ยหน่อย ลำแพนคนสวย สวัสดีครูปอครับสวัสดีครูปอครูปอครับฝากช่องพ่อหลอดหน่อยครับ
เจ้าต้องมาทายอยู่คลิปข่อย
ให้ไปก่อน
เจ้าต้องมาทายอยู่คลิปข่อย
<laughs>
ก็จะติดตามเพิ่มรบกวนติดตามพ่อหลอดด้วยนะคะ
ครับผม
ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official มันบอก
แมนครับ
ค่ะให้ได้หลายๆเด้อติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครูปอมาก <laughs> อันนี้เป็นบุคคลสำคัญของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่มีคุณภาพมาก ครับผมสวัสดีครับผม เฮ้ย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  ลงต่ำก็ได้เด็กน้อยแก้ผ้า บ่เป็นหยัง จะมาประกาศไทยต่ำตัว เอานั่งดนตรี นี่อีกมุมหนึ่งครับ นี่จะเป็นที่เตรียมตัวของแดนเซอร์ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นหลิวค่ะ
อ๋อ มี YouTube หรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
เอาเหรออ๋อเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็เปิดแล้ว สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วฮอตดี้ทวีศักดิ์ครับ เฮ้ย
ต้องเบิ่งคนเหรอพ่อคนหลาย
นะ
คนหลายบ่
หลายเต็ม ไปแล้วครับฮอตดี้ทวีศักดิ์ บรรยากาศหลังเวทีครับ สนุกมากดูสวยมากเลยเฮ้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 ย ดูนาง เซ็กซี่มากข้างบนด้วยข้างบนด้วยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ด้านหลังครับด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังเวที ครับ น่ารักมากสนุกมาก แม่ลุงมาพอดีเลย แม่ลุงมา สวัสดีแม่ลุงนะครับสวัสดีแม่ลุงครับนี่สุดยอดเลย ไปแล้วครับน้องอุ๋งจะลงมาแล้ว ไปเลยลูกไปเลย อันนี้น้องปันปันจริยาอันนี้น้องปอมแปม
มาลัดน้อง
มารับน้องเหรอโอ้
บ่ได้ส่งน้องขึ้นหานก็เลยมาลัด
สิส่งน้อง
หาน
อ๋อ แต่น้องจะมาทางไหนอ่ะ
น้องจะมาทางนี้
ครับเหรอ
นี่น้องแบมแบม
<laughs> อันนี้อีกหนึ่ง นักร้องสาว ตอนนี้ปอมแปมรอแบบใจจดใจจ่อเลย โอ้โห เจ้า
ต้องลงทางไหนล่ะพ่อ
ทางนี้ละพยุทธ์มาทางนี้อยู่ แต่น้องอาจจะทักทายกับแฟนคลับอยู่ หน้าเวที
ป้าดมารอแท้ไอ้
รอข้างนอกโอ้พระเอกต้นวิมลชัย พระเอกมานะครับสุดยอดของพระเอกเลย
พอกินข้าวไป
ยังเลยก็ดูลูกพ่อเอาเวลาไหนกินล่ะคะ
พ่อนั่งอยู่ตรงไหน
ฮะ
พ่อนั่งอยู่ไหน
โอโพ่ กับไอเอ็ดดี้ มาอยู่มาอื่นมาได้เอ็ดดี้บ่อยากอยู่เอ็ดดี้อยากอยู่หัน
เมื่อยบ่
โอ้
เมื่อแตก
<laughs>
ส่งผม พี่น้องไร
ดูทรงผมดูทรงผม <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด ไปแล้วครับน่า โอ้ดู <laughs> โอ้ย <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีโอ้โห สุดยอดสุดยอดอาญาเลยบอนะ <laughs> ปาด
เขาเจ้าเขายิงกี่บ้าเขา
พ่อสวัสดีค่ะ
เรียนเรื่องซีรีส์อะไร
ครับผม
ป้าดได้ลอตเตอรี่
เป็นได ได้ลอตเตอรี่
เป็นแผง
ยกแผงให้เลย
ได้เป็นแผง วันนี้เรามีแผง
โอ้ <laughs> สุดยอดสุดยอดพูดนะ สุดยอดมากเลย แผงลอตเตอรี่นะเต็มไหม <laughs>
สวัสดีครับ
สุดยอด นี่คือ แฟนครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผมสำหรับบอสโจ ครับผมขอบคุณสำหรับความฮักความแพงครับผมขอบคุณแฟนๆครับผมที่ให้ความเมตตากับทีมงานสาวน้อยสำหรับคลิปนี้ครับผมฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อฝากกดติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ